ครับวันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งจอ Android ในรถยนต์กันนะครับ ตัวนี้ที่ผมสั่งมาเป็นของรถ Mitsubishi Attrage นะครับ ปี 2013 แต่ว่ารุ่นอื่นก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าที่สั่งมาเนี่ยเป็นจอ Android ตรงรุ่นเนาะ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราได้มามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ที่ผมถ่ายคลิปตอนแกะกล่องด้วยเนี่ยเพราะว่าเผื่อมันมีปัญหานะครับ จะได้ให้ร้านค้าเขาดูด้วย ตัวนี้แรม 2 ความจำ 32 นะครับ จะมาจอ Android ขนาด 9 นิ้ว แล้วก็มาพร้อมหน้ากากนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมพวกเนี้ย อุปกรณ์เสริมที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ สายเส้นนี้จะเป็นสายเส้นหลักนะครับ ที่ต่อจากรถยนต์เสียบเข้าที่ตัว Android ส่วนอุปกรณ์เสริมพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ มีอะไรบ้างโอเค ทีนี้เรามาดูทีละตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวกล้องนะกล้องหลังรถยนต์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น GPS GPS นะครับ เราเสียบเข้าไปปุ๊บตัว Android ก็จะค้นหาตำแหน่งได้ ส่วนตัวนี้สาย USB นะครับ อันนี้เหมือนกัน USB จะมี 2 ตัวนะครับ ส่วนสายเส้นสีต่างๆ พวกนี้ อันนี้จะเอาไว้เสียบเข้าเครื่องเสียงนะครับ กรณีเรามีเครื่องเสียงในรถโอเค ทีนี้เรามาดูการติดตั้งครับ ขั้นแรกก็ทำการงัดตัวเก่าออกมาก่อนนะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยากนะ แค่เราหาใช้อุปกรณ์นะครับ ในการงัดขอบ เพราะว่ามันเป็นลักษณะสลักสวมอยู่เท่านั้นเองนะครับ งัดแล้วก็เราก็ทำการดึงออกมาได้เลย หลังจากดึงออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะมีสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายไฟฉุกเฉินเนาะก็ทำการดึงสายออกได้เลยนะครับ มันเป็นลักษณะเป็นล็อกนะ ล็อกแล้วก็บีบล็อกมัน แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมายแค่นี้ ส่วนตัวช่องลมเดี๋ยวค่อยย้ายไปใส่ตัวใหม่ โอเค ทีนี้มาดูครับ หลังจากเราเอาตัวบนสุดออกนะครับ ทีนี้เราจะถอดชุดวิทยุตัวเก่าเนี่ยทำยังไง มันจะมีน็อตอยู่2ตัวเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายขวา ตัวนี้ต้องใช้ไขควงยาวนะครับ เป็นตัวขันออกนะ ถ้าเราหาไขควงไม่ได้ก็ต้องหาละครับ ตัวนี้จะต้องใช้ไขควงยาวเพราะว่ามันอยู่ลึกหน่อย แล้วก็ไขควงแนะนำให้เป็นไขควงที่มันมีหัวแม่เหล็กนะครับ ปกติถ้าเป็นไขควงอย่างดีหน่อยมันจะมีหัวแม่เหล็กอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เราคลายออกปุ๊บมันก็จะดูดน็อตออกมาด้วยให้เนี่ยแบบเนี้ยโอเคนะครับ หลังจากเราเอาน็อตออกได้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการดึงออกมาได้เลย ตัวนี้ไม่มีล็อกนะครับ แค่ยกออกมาได้เลย เพราะว่ามันมีน็อตล็อกเท่านั้นเอง จากนั้นทีนี้เราจะเห็นสายนะครับ จะมี3เส้นมีอะไรบ้าง สายเนี่ยฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็น USB นะครับ แต่สายเส้นนี้ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันมีตัวใหม่มาให้ ตัวนี้ปลั๊กกลางนะครับ ปลั๊กหลักของมัน ส่วนตัวนี้เป็นวิทยุ นะครับ วิทยุก็ดึงออกเลยนะครับ เป็นลักษณะสวมอยู่ ตัวเก่าก็ไม่ได้ใช้แล้วครับทีนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างตัวนี้เอาออกไปเลย จากนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปทีนี้ จะเห็นว่าช่องแอร์เนี่ยยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยย้ายมานะครับ ทีนี้มันจะมีปลั๊กที่เขาแถมมาครับ เราเอาปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กกลางใหญ่อะนะครับ มาสวมเข้ากับตัวปลั๊กหลักของตัวเนี้ยตัวเก่าอะนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันก็จะมีพวกสายไฟลำโพงทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวจอ Android นะครับ สายที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะมีหลายเส้นเลยใช่ไหมที่เราดูมันมีตัวไหนบ้างเรามาดู เวลาเสียบเนี่ยมันจะบังคับเลยนะครับ เช่นตัวนี้ที่ผมกำลังเสียบมันเป็น USB นะครับ ถ้าเราเสียบไม่ตรงช่องมันจะเข้าไม่ได้ มันจะเป็นล็อกของมันเลย คือเขาทำออกมาสำหรับช่องนั้นโดยเฉพาะ นะครับ เราดูเลยว่ามันตรงกับช่องไหนก็เสียบเข้าช่องนั้น ส่วนตัวนี้เป็น กล้องหลังนะครับ เป็นกล้องนะที่เราจะเสียบเข้ากับตัว Android ตัวนี้ ถ้ารถเรามีกล้องเราก็เสียบเข้าตัวนี้ได้ นะครับ เราก็เสียบปลั๊กไว้รอเนี่ยช่องไม่ตรงปุ๊บมันก็เสียบไม่ได้ มันบังคับเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายเกี่ยวกับพวกเครื่องขยายเสียงที่เราติดตั้งในรถเนาะสำหรับท่านไหนที่มีเครื่องเสียงในรถก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวเล่นได้นะครับเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กไว้รอ มันก็บังคับเลย ถ้าเราไม่เสียบช่องนี้มันก็ไม่มีช่องอื่นให้นะครับ มันบังคับเลย ทีนี้มาดูอีกตัวครับ ตัวนี้ที่ผมกำลังทำอยู่แต่เป็นนี้เป็น USB อีกตัวหนึ่งนะ USB ที่เขาให้มาจะมี2เส้นนะครับ ปกติในรถเนี่ยปกติมันจะมีมาเส้นเดียวนะครับ ตัวเก่าไม่ได้ใช้นะครับ มันเสียบไม่ได้เลย ก็คือเราต้องเสียบตัวใหม่เข้าไป ตัวเก่าดึงทิ้งเลย เนี่ยเราก็ทำการเสียบให้ตรงช่องของมัน ถ้าเราเสียบไม่ตรงช่องมันก็ไม่เข้านะครับนะมันบังคับของมันมันก็ออกแบบมาดีนะครับ เพราะว่ามันตรงรุ่นเนาะ มันเป็น Android ตรงรุ่นอ่ะ ดังนั้นเวลาเราสั่งเราก็สั่งให้มันตรงรุ่น ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น GPS นะครับ GPS นี่จะทำงานร่วมกับแอปแผนที่นะ หรือแอป Map นั่นเองนะครับ เพราะว่า Android เนี่ยมันจะมีแอปเหมือนกับมือถือเลย ตัวนี้นะครับ สายจะยาวหน่อยก็ ตัว GPS เนี่ยมันจะมีกาวสองหน้ามาให้ แล้วก็หาตำแหน่งติดในตัวคอนโซลหน้ารถนะครับ แล้วก็สายนี่มันก็จะมีจุดให้เราใส่เลยบังคับเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะเกลียว นะครับ มันก็มีจุดเดียวนะที่ผมดูนะครับเราก็ทำการขันใส่เลย นะครับ มันก็บังคับเหมือนกัน ดังนั้นท่านไหนที่สั่งมาแล้วกลัวว่าจะใส่ไม่ได้นี่ไม่ต้องกังวลครับ ตอนแรกผมก็หาข้อมูลเหมือนกันนะ ไปดูในช่องอื่นหลายๆท่านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการขาย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็แนะนำว่ามันทำงานยังไงเท่านั้นเองไม่ได้แนะนำการติดตั้งเนาะ ดังนั้นคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะครับ ที่สั่งมาแล้ว กลัวว่าจะติดตั้งไม่เป็นก็ดูแนวทางนะครับ หลังจากเราใส่สายเสร็จก็รัดสายรวมให้เป็นเรียบร้อยนะครับ ให้มันดูดีหน่อย จากนั้นก็ย้ายตัว ช่องแอร์มาใส่ ช่องแอร์เนี่ยมันก็เป็นล็อกเท่านั้นเองนะครับ ดึงออกจากตัวเก่าแล้วก็มาสวมเข้ามันก็จะมีล็อกของมัน ถ้ามันยังไม่แน่นไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาเราดันเข้าไปเนี่ยมันจะไปดันข้างหลังเอง ตัวช่องแอร์เนี่ยมันก็จะมีซ้ายขวาเนาะเราก็ดูให้มันตรงนะครับ ตรงกับของเดิมอะแต่ที่จริงถ้าเราใส่ผิดด้านมันก็เข้าไม่ได้นะ มันบังคับเลยนะครับที่ผมดู นะครับเราก็วางให้ตรงตำแหน่งแล้วก็ดันให้มันเข้าล็อกของมัน หลังจากเราใส่ตัวนี้เสร็จนะครับ ก็ ย้ายจิ๊บล็อกนะจิ๊บล็อกที่มันสวมอยู่กับตัวหน้ากากตัวเก่าอะครับ ที่เป็นอยู่กับลำโพงตัววิทยุตัวเก่าเนาะ ย้ายมาใส่ตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะใส่แล้วมันจะไม่ล็อกให้นะ ต้องย้ายจิ๊บล็อกมา ตัวนี้ก็ได้ละนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายจิ๊บล็อกมาแล้วก็เอามาสวมเข้าเลย ทีนี้วิธีการใส่ก็แค่วางตรงตำแหน่งแล้วก็ดันเข้าเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ทีนี้เราก็ทำการเสียบสายเพิ่มเติมครับ สายที่มันยังห่างอยู่ก็จะมี ที่เรายังไม่ได้เสียบนะ ก็จะเป็นสาย วิทยุนะครับ แล้วก็สายหลักเนี่ย อันนี้สายหลัก นะครับ สายหลักตัวนี้ถ้าเราไม่เสียบสายพวกที่อื่น ๆ ที่เราเสียบเข้าไปเนี่ย ถ้าเสียบแค่สายนี้เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าพวกนั้นเป็นแค่อุปกรณ์เสริมไง แต่ตัวนี้เป็นเส้นหลักนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัววิทยุนะครับ ตัวนี้นี่วิทยุ ก็เสียบเข้าไปตัวนี้ วิทยุก็จะเป็นตัวเสาสัญญาณมันแหละครับ เสาสัญญาณวิทยุ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับในช่องสอนออนไลน์ ถ้าท่านไหนดูแล้วติดปัญหาตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ นะครับ แต่ถ้าดูแล้วก็คงน่าจะไม่ต่างกันนะ ที่หลายๆรถแต่ละรุ่นนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นสายไฟฉุกเฉินครับ แล้วก็เสียบเข้าล็อกมัน มันก็แค่ถอดแล้วก็สวมเข้าเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากมาย เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางลงตำแหน่งแล้วก็ดันเข้าแค่นี้ครับ เปิดสวิตช์กุญแจตัว Android ก็จะทำงานเลย เนี่ยครับ ตอนนี้พอเราเข้าเครื่องในก็ลองเช็คดู ตัวนี้ผมสั่งมาแรม2ความจำ32 นะ ราคา 2,000 กว่าบาทนะ ตัวนี้แต่ว่าได้มาเดี๋ยว1,998 บาท ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นส่วนลดจัดโปรของผมสั่งผ่านใน TikTok อะนะครับ คือร้านค้าใน TikTok เขามาขาย โอเคนะครับ อันนี้เป็นช่อง USB นะครับ มันจะมีมา 2 อัน อีกอันหนึ่งก็อยู่ข้างในนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ